สวัสดีครับวันนี้วันที่ เก้า สิงหาคม สองห้าหกหก ครับ วันนี้ทางฟาร์มของเราจะทำการ นึ่งก้อนเชื้อเห็ดฟางชุดที่พร้อมใช้วันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ สิงหาคมนะครับ จะเริ่มใช้ได้ ก็คือชุดนี้นะครับ ที่เราทำการอัดก้อนไว้เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้กำลังเติมน้ำเตาแล้วก็จะทำการขนย้ายเข้าเตานึ่งนะครับ ในการนึ่งแต่ละครั้งเราจะไม่นึ่งจำนวนมากนะ เพราะว่า เราต้องการควบคุมคุณภาพก้อน แล้วก็ให้ได้อุณหภูมิและองศาที่เราต้องการตามชั่วโมงที่เรากำหนดนะครับ ส่วนชุดนี้นะครับ ติดจองหมดแล้วแหละนะครับ เดี๋ยวชุดต่อไปจะเริ่ม ทำไว้ให้ต่อเนื่อง เดี๋ยววันนี้จะหมักฝ้ายแล้วก็ เตรียมหมักปุ๋ยก้อนนะครับ ไว้ เพื่อทำก้อนเห็ดฟาง เชื้อเห็ดฟางชุดต่อไปให้นะครับ สิ่งที่เราใช้ในการทำเชื้อก็คือฝ้ายตัวนี้ครับ ก็จะเป็นฝ้ายดอกสวยๆแบบนี้เลยนะ ใช้ในการทำเชื้อครับ สำหรับโซนนี้ก็จะเพิ่มมาอีกหนึ่งเห็ดนะครับ อันนี้ลูกค้าสั่งไว้เป็นเชื้อเห็ดฟ้าอ่าเป็นเชื้อเห็ดนางฟ้าภูฐานนะครับ ก็จำนวนห้าร้อยกว่าก้อนนะ อันนี้เป็นชุดแรกที่เราจะทำการเปิด อีกไม่เกินประมาณ อาทิตย์หนึ่งนะครับ อันนี้ก็เขาสะสมอาหารมาเยอะนะครับ ก็เหลือ เดินลงข้างล่าง รอรากไซเต็มนะครับ แล้วก็ให้ส่วนที่เขาสะสมอาหารเขาลัดตัวลงมาถึงก้นก้อน เดี๋ยวเขาจะตีกลับไปเป็นดอกให้เราทางปากถุงนะครับ เมื่อเขาสะสมอาหารเต็มที่และเต็มก้อนนะ สวยนะครับ ครั้งแรกสองก้อนนี้มีปัญหาก็คือหนูแทะก้อน แล้วก็ เป็นลาเขียวตรงก้นนิดหน่อยนะครับ ผมก็เลยเนี่ย ตรงนี้นะครับเป็นลาเขียวผมก็เลยฉีดแอลกอฮอล์เข้าไปแล้วก็ปิดด้วยสกอตเทป ไม่ให้อากาศเข้านะครับ ส่วนตัวนี้ก็ รู้สึกเหมือนมีหนอนครั้งแรก ก็เลยปิดปากถุงแล้วก็ ไว้ห้าวันแล้วก็เอากลับมา มัดกระดาษแบบนี้เหมือนเดิมนะครับหนอนก็ตายไปเส้นใยรากของเห็ดก็เดินปกตินะ นี่ในโซนที่ก้อนมีปัญหาก็มีบ้างนะครับ กรณีก้อนชื้นก็จะเป็นแบบนี้นะ นี่ตรงนี้ชื้นเกินแต่ถามว่าแบบนี้ดอกออกไหม ก็ออกนะครับไม่น่าจะต่ำกว่าขีดครึ่งสองขีดก็น่าจะได้อยู่ อันนี้เป็น ก้อนที่หนอนกินเหมือนกันนะครับนี่ผมก็แก้ปัญหาด้วยวิธีเดียวกันเนี่ย อันนี้เป็นรูปหนอนอยู่เลยอันนี้คือหนอนตายไปแล้วนะครับเป็นทางเดินหนอนเส้นใยเดินต่อเรียบร้อยแล้วครับเพราะว่าผม รัดยางหนังยางไปนะครับเมื่อเช้าผมรัดแบบนี้เลย รัดแน่นเลยนะครับ แล้วก็ หลังจากหนอนตายเรียบร้อยมัดไว้สักประมาณ สามสี่ วันหนอนตายเรียบร้อยก็ มาเอาคอลง สำลีอยู่ด้านในแล้วก็ปิดกระดาษเหมือนเดิมเส้นใยก็เดินปกติ อันนี้ก็ หนูแทะด้านข้าง เอาอันนี้ติดไว้นะ ให้เส้นใยเดินนะครับ ก็หมั่นเดินเช็คในโรงเรือนแล้วกัน สำหรับใครเพาะเห็ดไม่ว่าเห็ดอะไรก็ตามหน้าฝน เขาจะหาของกินนะครับ แล้วก็เข้าไปก่อกวนในส่วนของการทำเชื้อเห็ดต่างๆ หรือการบ่มก้อนนะครับ ก็ให้ดูกันดีๆนิดนึงนะครับ เดี๋ยวอีกสักพัก เดี๋ยวผมพาไปดูในโรงเห็ดนางฟ้าของเรา ช่วงนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาก้อนเข้าเตานึ่งให้เสร็จเรียบร้อยก่อน เดี๋ยวขอจุดเตาไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพาไปชมเห็ดนางฟ้าของทางฟาร์มเพชรพญาแลกันครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการนำก้อนเชื้อเห็ดฟางเข้าเตาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก่อนการจุดเตาวันนี้เป็นวันพระด้วย ก็เลยไหว้ครูเตานะครับ สักหน่อยนึงเพื่อความเป็นสิริมงคล ก็จริงๆแล้วก็ทำแทบทุกรอบนะครับ เคารพครูบาอาจารย์ทุกอย่างนะครับ รำลึกนึกถึงท่าน แล้วความสำเร็จจะบังเกิด เป็นสิ่งที่เราไม่ควรมองข้าม ตอนนี้น้ำเต็มนะครับ น้ำพร้อม นี่เป็นลูกลอยอัตโนมัตินะ ในการเติมน้ำเตานึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำการนึ่งก้อนเห็ดฟางไว้ เดี๋ยวจะพาไปดูเห็ดนางฟ้านะ ตอนนี้ก็ขอจุดแก๊สก่อนนะครับ แก๊สก็จะขอหมุนแน่นๆก่อน คอไม่แน่น เปิดวาล์วแก๊สจนสุดนะครับ เช็คคอเช็ควาล์วให้เรียบร้อยบางทีมันหมุนไม่แน่นนะครับ เดี๋ยวแก๊สเราจะเสียทิ้งมันจะออกตรงคอตรงเนี้ย เมื่อกี้เจอแล้วนะครับ อาจจะต้องเปลี่ยนหัวใหม่ในเร็ววันนี้นะ ต่อไปผมก็จะทำการจุดเตาครับ ก็เอากระดาษจุดไฟแล้ววางไว้บนหัวแก๊สเลยครับ แล้วก็เปิดแก๊สขึ้น อ่า เขาติดเองนะครับ แล้วก็จะทำการเปิดสุดเลย ให้อากาศนะครับ ให้สัมพันธ์กับแรงดันแก๊สครับ ตรงนี้นะ ผมก็จะเปิดไว้ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวค่อยมาปรับแรงดันตอนอุณหภูมิขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่ะ เดี๋ยวหลังจากติดเตาตรงนี้เสร็จ เดี๋ยวผมพาไปดูเห็ดนางฟ้าในโรงเรือนต่อนะครับ ว่าก้อนของเรามันใกล้จะพร้อมมากน้อยสักเท่าไหร่นะครับ ในโรงบ่มของเราครับ ตอนนี้ก็พามาดูในโรงเห็ดนางฟ้าของเราครับ นี่สังเกตนะครับว่าเชื้อชุดเดียวกัน ที่อยู่ด้านนอกที่ผมให้ดูไปข้างต้นคลิปนะก็ เดินได้เท่าๆกันนะครับคือ รากของเส้นใยก็มาถึงเกือบ ตูดของก้อนแล้วนะครับนี่ ก็จะใช้เวลาอีกสักประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับกว่าที่เขาจะเดินเต็มได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ หลังจากหนึ่งอาทิตย์ไป ก็จะทิ้งไว้อยู่ประมาณ สองถึงสาม วันค่อยเปิดดอกนะครับค่อยรดน้ำแล้วก็ให้ความชื้นเปิดดอกบริเวณพื้นนะเพื่อ กระตุ้นให้เขาติดเม็ดนะครับก่อนที่จะเปิดเราก็ต้องดูด้วยว่าก้อนเขา มีการรัดตัวดีหรือยังนะครับการรัดตัวก็คือ อ่าตรงถุงตรงอะไรเนี่ยเขาจะย่อๆย่นๆเข้ามา ในระดับหนึ่งเลยนะครับนั่นหมายความว่าเส้นใยเขารัดตัวแข็งแรง แล้วก็เวลาเปิดดอกเนี่ยเขาจะมีความแข็งแรงนะครับแมลงจะเข้าทำลายได้ยากเพราะว่าก้อนเขาแน่นนะฮะก้อนเขาแน่นพอก้อนเขาแน่นแมลงก็จะ แทรกตัวลงไปในบริเวณก้อนเนี่ยมันได้ยากนะเพราะว่าก้อนมันตึง ในหน้าหนึ่งหน้าสองนะครับก็ จะไม่ค่อยน่าห่วงเท่าไหร่นะครับเพราะว่าก้อนเขายังตึงอยู่ ถ้าหลังจากนั้นไปก้อนก็จะค่อยๆยุบค่อยๆเบาลงเราก็ต้องใส่ใจและดูแลให้ดีมากยิ่งขึ้นอันนี้ก็ หยอดวันที่สิบเจ็ดนะครับตามที่ผมเคยลงคลิปให้ดู อันนี้วันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมตอนเย็น วันนี้วันที่เก้านะครับวันที่เก้า สิงหานะครับ สิบ อ่าอีกประมาณอาทิตย์กับอีกหนึ่งวันนะครับก็จะครบสามสิบวันก็จะเป็นกำหนดของการเตรียมเปิดดอกนะครับ ประมาณแปดวันนะครับอันนี้ก็จะเป็นชุดที่หยอด ยี่สิบสองกคตอนเย็นห่างกันห้าวันครับอ่าก้อนก็ เดินมาประมาณนี้แล้วนะครับ แต่ชุดนี้ผมจะไม่ได้เปิด พร้อมอันนี้นะครับมันก็จะห่างกันประมาณห้าวันอันนี้ผมทำเข้ามาก่อน เนื่องจากผมไม่มีเครื่องอัดก้อนนะครับก็เลยทำมืออยู่ในช่วงแรกนี้นะครับก้อนก็จะไม่ทันกันเท่าไหร่แต่ถ้าเป็น ชุดนี้นะครับ มันก็จะหยอดห่างกันแค่วันเดียว มันก็จะรอกันได้นะครับ อันนี้ก็คือยี่สิบสองนะครับ ยี่สิบสองเย็น อันนี้ก็จะเป็นยี่สิบสี่เย็นแบบนี้ครับถ้าชุดแบบนี้มันรอกันได้ อ่า ก็จะเปิดดอกพร้อมกันได้นะแต่ตัวนี้คงจะรอไม่ได้ก็จะแบ่งโซนในการรดน้ำไปนะครับก็ ภาวนาว่า ชุดพวกนี้อย่าเพิ่งดันดอกออกมาก่อนนะครับเพราะว่า อ่าขอความชื้นอย่าได้มากระทบ ที่กำลังเดินเส้นใยอยู่นี้มากมายนะครับแต่ก็พยายามจะไม่ให้โดนน้ำนะครับก้อนเพราะว่าถ้าโดนน้ำเข้าไปเขาจะเร่งรัดตัวพอเร่งรัดตัวเขาก็อยากยิ่งยิ่งจะออกดอกนะครับบางทีเขาเดินยังไม่เต็มก้อนเนี่ยเขาก็อยากจะแบบออกดอกแล้ว นะ ก็ถ้าทำก้อนเข้าโรงเรือนไม่พร้อมกันนี่ก็คือหลายคนที่ถามว่าถ้าเปิดดอกไล่ๆกันในโรงเดียวเอาเข้าไปเรื่อยมันจะดีไหมนะครับมันก็ จะมีปัญหาเรื่องนี้คือข้อแรกนะครับสองก็คือปัญหาเรื่องการเปิดดอกและการควบคุมแมลงนะครับ แมลง อ่าสมมุติอันนั้นกำลังออกดอกแต่พวกนี้กำลังเปิดดอกเนี่ยครับแต่ดอกยังไม่ออกเนี่ยแมลงเข้ามาแล้ว นะครับมากวนทางนู้นทางนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นปัญหาได้อีกนะ แต่ว่าถ้าเป็นโรงเรือนใหม่ๆช่วงแรกก็ อาจจะไม่ค่อยพบเท่าไหร่อันนี้ยี่สิบหกนะครับ ห่างกับชุดนั้นสี่วันก็รอไว้เปิดพร้อมกันได้ครับ เส้นใยเดินไล่ๆกันนะครับเพราะว่าอากาศดีมาก โรงนี้ก็อยู่ประมาณ สี่พันสามร้อย ก้อน มีก้อนเสียไหม มีนะครับก้อนเสียผมคัดออกไปประมาณ สิบกว่าก้อนแล้วก็มีพวกที่เดินไม่สมบูรณ์อยู่เนี่ยประมาณ อ่า ประมาณอ่าสิบกว่าก้อนนี่แหละนะครับ เสียเสียรวมไปก็น่าจะประมาณอ่าคิดจริงๆก็ประมาณเกือบยี่สิบก้อนแต่ถ้าเดินไม่สมบูรณ์ก็ประมาณห้าก้อนนะครับเสียคืออะไรนะครับเสียเพราะว่าชุดสุดท้ายเรานึ่งเตาใหญ่ แล้วทีเนี้ยผมผสมขี้เลื่อยนะครับผสมขี้เลื่อยแห้งเกินไปทำให้บางก้อนเกิดราส้มนะครับพอเจอปัญหาผมก็ต้องรีบถอดออกนะครับถอดออกจากชั้นเนี่ย ก็รีบถอดออกเลยนะครับแล้วเอาไปไว้ทำเชื้อชุดใหม่ด้านนอกนะครับไว้ผสมกับขี้เลื่อยใหม่ทำตัวใหม่นะครับในปริปริมาณที่มันไม่หลายก้อนก็ไปผสมทำนางฟ้าภูฐานได้นะครับเพราะว่าทำครั้งนึงก็พันกว่าก้อนนะครับก้อนเสียไม่ถึงยี่สิบก้อนผสมขี้เลื่อยใหม่มันทำได้แต่ถ้าก้อนเสียมันเยอะนะครับเราก็ควรเอาไปทำเห็ดนางรมเห็ดขอนจะดีกว่าเพราะเพราะพวกนั้นเนี่ยเส้นใยเขาจะแข็งแรงกว่า พอเส้นใยเขาแข็งแรงกว่านะครับมันก็จะมีประสิทธิภาพนะครับในการเดินครอบคลุม ขี้เลื่อยเก่าได้มากกว่าเพราะว่าอาหารมันเยอะอยู่แต่ถ้าเป็นนางฟ้าเนี่ยเส้นใยเขาจะอ่อนแอกว่า เส้นใยเห็ด ตระกูลเห็ดก้อนเกือบทั้งหมดเลยนะครับก็จะประมาณนั้นก็เลยจะไม่ให้นำมาทำเห็ดนางฟ้าในกรณีที่ก้อนเสียเยอะแล้วแบบว่าเอาก้อนเสียทั้งหมดไปทำใหม่ทั้งหมดไปรียูสใหม่ทั้งหมดจะให้ใส่เป็นนางลมกับเห็ดขอนนะครับเห็ดบดจะไม่ให้ทำเห็ดนางฟ้าแต่ถ้าเหมือนของผมทั้งโรง สี่พัน กว่าก้อนเสียแค่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ก้อน นะครับเอาไปผสมทำเห็ดนางฟ้าในชุดใหม่ได้นะครับเพราะว่าปริมาณมันน้อยมากนะครับตกก็ประมาณยี่สิบกว่าโลนะครับก็ผสมครั้งหนึ่งก็ตกประมาณสามร้อยกิโลนะครับมันก็เลยแมทกันนะครับสามารถเอาไปทำได้ หลายคนถามว่าที่ฟาร์มขายก้อนไหมนะครับก้อนเชื้อสวยๆแบบนี้ขายหรือเปล่า ตอนนี้นะครับทางฟาร์มขออนุญาตทำเพื่อเปิดดอกก่อนนะครับส่วนออเดอร์ลูกค้าสั่งไว้ สั่งเข้ามา ไว้ได้อีกประมาณ สองเดือนนะครับเราจะสามารถผลิตให้ได้ตามออเดอร์แน่นอนนะครับไม่ว่า เชื้อเห็ดนางฟ้านางลมเห็ดขอนเห็ดบดนะครับ สามารถสั่งไว้ได้นะ อันนี้ก็จะเดินช้ากว่าเขาเพราะว่าเนื่องจากอาจจะมีแก๊ส ในถุงมากกว่าเพื่อน แต่เขาก็พยายามเดินนะครับ บางก้อนมันมันนึ่งไม่ได้จริงๆนะครับ เพราะว่า เอากรอกเสร็จเนี่ย เอามานึ่งเลยเงี้ยนะครับ มันก็เป็นปัญหาได้เรื่องความ ความอ่าความชื้นในก้อนที่มันยังไม่ซึมหากันอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าจะให้ดีนะครับ ตามประสบการณ์ที่ผมทำผมสังเกตคืออัดก้อนวันนี้ทิ้งไว้ หนึ่งถึงสอง วันนะครับ หนึ่งวันถึงสองวันให้ข้ามคืนก่อน แล้วค่อยมานึ่งก้อน ก้อนจะสุกสมบูรณ์ดีนะครับ เปอร์เซ็นต์การสูญเสียน้อยมากนะ เปอร์เซ็นต์การสูญเสียน้อยมากนะครับ ก็จะเป็นผลดีมากกว่าที่เราจะอัดเสร็จแล้วเข้าเตาเลยนะครับ แบบนั้นมันจะ ค่อนข้างมีปัญหาเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าความชื้นบางพื้นที่ ในการผสมขี้เลื่อยมันอาจจะความชื้นไม่เสมอกัน แต่ใครใช้เครื่องผสมก็คงไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้าใครใช้การผสมที่อยู่กับพื้นปูนนะครับ ผสมด้วยมือเหมือนผมนะครับ มันก็อาจจะต้องให้ข้ามคืนก่อนนั่นเองนะครับ เพื่อความชื้นที่สะที่สะสมในก้อนมันจะได้เฉลี่ยเข้าหากันโดยทั่วถึงกันนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับเห็ดนางฟ้าภูฐานนะครับ ตัวนี้คือภูฐานนะครับ หลายคนถามว่าใช่นางลมหรือเปล่า ใช่อะไรหรือเปล่านะครับ ไม่ใช่ครับ ตัวนี้คือนางฟ้าภูฐานของทางฟาร์มเนาะ โอเค เชื้อที่ใช้ผมก็จะมีอยู่สองตัวนะครับ ก็คือ อันแรกก็คือเป็นเชื้อ ที่ทางฟาร์มทำใช้เองนะครับ อย่างที่สอง เชื้อตัวที่สองผมซื้อมานะครับของเชษนะครับของเชษการเดินเส้นใยสวยเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวรอไปรอดูผลผลิตนะครับ ตัวของผมนะครับเป็น นางฟ้าภูฐานเบอร์หกนะครับ ของเชษนี่ผมไม่แน่ใจ แต่ดูแล้วเส้นใยก็สวยเหมือนกันนะครับ นี่ นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นเชื้อของเชษที่หยอดห่างกันอยู่ห้าวัน ก็ไล่กันไวนะครับ ไล่กันไวเหมือนกันเพราะอากาศดีมาก นี่ก็จะเป็นเชื้อนางฟ้าภูฐานนะครับ ของเพชรพญาแล อ่า เป็นเชื้อข้าวฟ่างเชื้อขยายนะครับ แล้วก็ หยอดลงก้อนนะครับ อันนี้ผมหยอดไม่เยอะหรอก นะครับ ใส่ไปก้อนหนึ่งเม็ดข้าวฟ่างไม่กี่เม็ดประมาณ ประมาณเจ็ดแปดหรือถึงสิบกว่าเม็ดนี่แหละนะครับ ก็ เต็มเต็มหน้าขี้เลื่อยหน่อยๆ ไม่ได้ล้นออกมาข้างนอกครับ ก็ เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูอีกครั้งแล้วกันนะครับ ตอนที่พร้อมจะเปิดดอกเนาะ ว่า จะสวยแค่ไหน <laughs> แต่ในระหว่างที่จะเปิดดอกเนี่ยผมก็ต้องคอยฉีดคุมแมลงนะครับ เดี๋ยวจะเอาน้ำส้มควันไม้เนี่ยมาฉีดใส่สแลนด้านนอกไว้ให้เรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวจะเอาทูริงเยนซิตนะครับอ่า แล้วก็บิวเวเรียนะครับ เมทาไลเซียมนะครับ ใช่หรือเปล่า บิวเวเรียของเมทาไลเซียมนะครับ มา ฉีดใส่กระดาษด้านหน้าให้มันเปียกไว้เพื่อ ป้องกันแมลงปากดูดนะครับ แล้วก็พวกไรแดงนะครับ แล้วก็จะมีโนต้าป้องกันไรขาว ตัวไรดีดนี่ ยังมันต้องจะเป็นสารเคมีแต่ผมไม่ใช้นะครับ ก็เลยเอาแค่นี้พอนะครับ เอาแค่นี้พอเพราะผมเน้นเป็นเกษตรอินทรีย์นะครับ เห็ดอินทรีย์เพราะว่าถ้าใช้เคมีในการคุมหน้าไปเดี๋ยวมันฉีดบ่อยเกินเดี๋ยวตัวเองมันจะไม่สบายด้วยนะครับ แต่ว่าถามว่ามีผลต่อผู้บริโภคไหม ไม่มีผลหรอกครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้เปิดก้อนและเห็ดยังไม่ออก พวกนี้เป็นสารเคมีที่มีฤทธิ์แค่ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็จะเสื่อมสลายไป แต่เวลาเปิดดอกจริงแล้วเขาไม่ใช้นะครับ แต่ทางฟาร์มไม่ใช้ตั้งแต่ขั้นตอนการบ่มก้อนหรืออะไรทั้งสิ้นนะครับ ใช้เป็นชีวภัณฑ์ทั้งหมดนะครับ ราคาสูงหน่อยแต่ปลอดภัยตัวเองนะครับ ก็ โอเคแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คง ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ เกี่ยวกับ การเพาะเห็ดการทำเห็ดนะครับ เห็ดฟางเดี๋ยวจะพาไปตัดไม้ไผ่นะครับ ใกล้แล้วใกล้แล้วโรงเห็ดฟางนะครับ ใกล้จะคลอดแล้วนะ อ่ะนะครับ <laughs> ดูเลย อ่าด้านนอกก็บางทีอาจจะมีแมลงหวี่เล็ก ๆ เริ่มกวนแล้วเมื่อวานนี้ฉีดตัวกันไว้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ไปแล้วครับ สวัสดีครับ